สวัสดีครับอยู่กับผมจีนะครับบนช่อง Jee Channel นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาให้ดูน้ำผึ้งเดือนห้านะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับผึ้งเลี้ยงนะครับเป็น อ่าผึ้งฟาร์มนะครับ โอเคนะครับตามที่รู้กันนะครับจริงๆแล้วนะครับถ้า เราได้น้ำผึ้งแท้นะครับถ้าเรา ได้รับประทานน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะครับเป็นผึ้งป่าแท้ๆที่ทำรังเองนะครับแล้วก็ มีการนำมาขายกันนะครับบอกได้เลยว่าประโยชน์เยอะแยะนะครับน้ำผึ้งแท้นะครับจากป่าจริงๆก็หายากนะครับอันนี้ก็เลยจำเป็นนะครับไปเดินห้างแล้วก็เจอนะครับน้ำผึ้งเดือนห้านะครับอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งแท้เหมือนกันนะครับน้ำผึ้งแท้แต่ เป็นผึ้งเลี้ยงนะครับ อันนี้ไปเจอมานะครับเป็นสินค้าโอท็อปนะครับก็เอามานะครับรับประทานนะครับ วันละช้อนนะครับวันละช้อน เช้านะครับทุกเช้านะครับวันละช้อนก็ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเดี๋ยว มาเทนะครับมาลองชิมกันนะครับ มากินกันนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้านะครับเป็น สินค้านะครับโอท็อปที่ใส่ขวดนะครับบรรจุนะครับตามนี้นะครับ โอเคซื้อมาราคานะครับขวด ละหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะ มาลองชิมดูนะครับว่ารสชาตินะครับเป็นอย่างไรนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองนะครับมาลองกินกันนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับเป็นน้ำผึ้ง แต่เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับน้ำผึ้งฟาร์มนะครับโอเคนะครับได้มานะครับอันนี้ตามที่บอกได้มาจากในห้างนะครับมีรังของมันนะครับติดมาด้วยนะครับในขวดนะครับ โอเคนะ มาดูใกล้ๆกันนะครับ เทลงมาใส่ช้อนนะครับรับประทาน โอเคนะครับเข้มข้นดีนะครับ ดูครับดูครับ โอเคครับผม อ่าเดี๋ยวมาลองรับประทานกันดูนะครับ อืม โอเคนะครับก็ถือว่าเป็น นะ เป็นน้ำผึ้งแท้ๆเหมือนกันนะครับแต่เป็นน้ำผึ้งนะครับเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับ อันนี้น้ำผึ้งเดือนห้านะครับราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ ใครอยากหาซื้อนะครับใครอยาก อ่าใครที่หาซื้อน้ำผึ้งป่าไม่ได้นะครับลอง หาน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้านะครับแบบนี้นะครับมาลองเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะรับประทานนะครับมีประโยชน์นะครับต่อร่างกายได้นะครับกินวันละช้อนนะครับ โอเคนะครับรสชาติอร่อยดีนะครับ โอเคนะครับส่วนตัวก็คือนะครับให้ผ่านนะครับรสชาติก็ ไม่ได้แตกต่างกับ ผึ้งป่าเยอะนะครับโอเคนะ